ทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ได้สนับสนุนเทศบาลนครอุดรธานีนะครับในการที่จะไปตรวจสอบจุดแก้ไขเสี่ยงอันตรายไฟฟ้ารั่วซึ่งเกิดขึ้นจากบริเวณเสาโคมไฟถนนเพื่อชุมชนปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีติดตามจากรายงานพิเศษและผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมเสริมกำลังกับเทศบาลนครอุดรธานี ออกตรวจสอบแก้ไขจุดเสี่ยงอันตรายกระแสไฟฟ้ารั่วจากเสาโคมไฟถนน รวมทั้งเครื่องวัดที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ และต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้า หากประเมินว่าประชาชนจะได้รับอันตราย ให้รีบตัดกระแสไฟฟ้าในทันที เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชน ในการตรวจสอบเสาโคมไฟถนนและเสาไฟจราจรว่ามีไฟรั่วหรือไม่นั้น จะตรวจวัดค่ากราว สภาพเสาและการเดินสายไฟ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ตัดไฟรั่วหรือ RCD ให้กับระบบควบคุมไฟถนน และติดป้ายเตือนอันตราย รวมถึงป้ายแสดงผลการตรวจสอบแล้วว่าไม่มีไฟรั่วที่เสาโคมไฟถนน เพื่อเป็นจุดสังเกตแก่ผู้สัญจรผ่านไปมา ตั้งแต่บริเวณยูดีทาวน์ผ่านตลาดปรีชา ไปโรงเรียนเทศบาล 7 ถึงตลาดหนองบัว ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงที่มีน้ำท่วมขังอยู่บ่อย และมีประชาชนสัญจรจำนวนมาก
เราอย่าใช้ไฟในขณะที่เรา ยืนอยู่แช่น้ำหรือตัวเปียกนะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัส อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็นโลหะนะครับหรือตัวที่เป็นสื่อนำไฟฟ้าอย่าพยายามเข้าใกล้ นะครับพวกส่วนที่มีเป็นโลหะนะครับเป็นเสาไฟหรือเสาเป็นป้ายต่างๆนะครับหรือเสาโครงหลังคาเสาโครงเหล็กบางทีมีหลอดไฟอยู่อย่างเงี้ยอาจจะมีไฟรั่วลงโครงเสาหลังคาต่างๆก็ได้ถ้าน้ำท่วมปลั๊กเนี่ยต้องรีบตัดไฟท่วมเป็นประจำเนี่ยเราก็ควรจะย้ายปลั๊กขึ้นที่สูงซะเจอเหตุซึ่งหน้าไฟดูดไฟรั่วเนี่ยนะครับต้องตั้งสติครับถ้าเกิดว่าเขาหมดสตินะครับบางทีเราไม่รู้ว่าเขาถูกไฟดูดหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไฟดูดในกรณีที่เขาจับอะไรอยู่เนี่ยนะครับไม่มีน้ำท่วมเนี่ยไอ้ตัวนี้เราต้องพยายามเอาผ้าไปคล้องออกหรือเอาไม้ไปเขี่ยวัสดุที่เป็นฉนวนเนี่ยนะครับเอาออกถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีไฟแล้วนะครับจะเริ่มกระตุกแล้วน่าจะเป็นถูกไฟดูดแล้วล่ะ
ทั้งนี้ PEA ได้ดำเนินแผนป้องกันเพื่อสร้างความปลอดภัยทางไฟฟ้าให้กับประชาชน โดยเฉพาะในฤดูฝนมาอย่างต่อเนื่อง โดยบูรณาการกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ